สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.โดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 812 1038 089 812 1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02 4499 484 02 4499 484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ 095 929 5165 095 929 5165 ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่1จิตตปรมัตถ์ ตอนที่50ชื่อว่ามหัคคตจิต ความเดิมตอนที่แล้วนายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้านผู้ค้นหาความสงบของจิตใจได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องอรูปาวจรจิต ซึ่งได้มีการกล่าวถึงอรูปฌานสี่ โดยมีลักษณะและวิธีการทำให้ได้อรูปฌานตามลำดับดังนี้ อรูปฌานที่หนึ่งเรียกว่า อากาสานัญจายตนะฌาน อาศัยการเพ่งความว่างในอากาศ ที่เกิดจากการเพิกดวงปฏิภาคนิมิต อันได้จากการเจริญกสิณ เรียกว่ากสิณุคาติมากาศบัญญัติเป็นอารมณ์ บริกรรมว่าอากาโสอนันโต อากาศไม่มีที่สิ้นสุด จนจิตเข้าไปแนบแน่นเป็นอัปปนาสมาธิ เข้าสู่อรูปฌานที่หนึ่ง อรูปฌานที่สองเรียกว่า วิญญาณัญจายตนะฌาน อาศัยการเพ่งจิตที่ได้อารมณ์แห่งอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ เพราะจิตที่ได้อารมณ์แห่งอากาสานัญจายตนะนั้น คืออากาสานัญจายตนะ ฌานวิญญาณ จึงเอาตัววิญญาณนั้นมาเจริญเป็นอารมณ์กรรมฐาน บริกรรมว่า วิญญาณังอนันตังแปลว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด จนจิตแนบแน่นเป็นอัปปนาสมาธิ เข้าสู่อรูปฌานที่สอง อรูปฌานที่สามเรียกว่า อากินจัญญายตนะฌาน อาศัยการเพิกอารมณ์ที่ได้ในอรูปฌานที่สองทิ้งไป อารมณ์ที่ว่านั้นก็คืออากาสานัญจายตนะฌานที่เคยได้นั่นเอง เมื่อกำหนดให้อารมณ์นั้นหายไปได้แล้วก็จะเกิดความว่างที่เรียกว่านัตถิภาวะบัญญัติขึ้น อาศัยเอานัตถิภาวะบัญญัตินั้นแหละเป็นอารมณ์กรรมฐานโดยบริกรรมว่านัตถิกินจิ แปลว่านิดหนึ่งก็ไม่มีหน่อยหนึ่งก็ไม่มี จนจิตแนบแน่นเป็นอัปปนาสมาธิเข้าสู่อรูปฌานที่สาม อรูปฌานที่สี่เรียกว่า เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน อาศัยการกำหนดเอาความสงบปราณีตของจิตที่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นในอรูปฌานที่สามมาเป็นอารมณ์ โดยบริกรรมว่าสันตเมตังปณีตเมตัง แปลว่าสงบหนอปราณีตหนอ จนจิตแนบแน่นกับอารมณ์นั้น เป็นอัปปนาสมาธิ เข้าสู่อรูปฌานที่สี่ ในอรูปฌานที่สี่นี้จิตจะละเอียดมากจนไม่ปรากฏเด่นชัด หากไม่ใช่พรหมที่เกิดในชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ ก็จะไม่สามารถนำเอาจิตนี้มาเจริญวิปัสสนาต่อได้ ด้วยเพราะไม่สามารถมองเห็นสภาพไตรลักษณ์ของจิตได้ชัดเจน นอกจากนี้ ยังได้มีการกล่าวถึงภัยแห่งวัฏสงสารของการไปเกิดเป็นอรูปพรหม ซึ่งโดยอุปนิสัยแล้ว จะทำการเข้าอรูปฌานทั้งวันแทบจะตลอดเวลาไปจนครบอายุไข เมื่อสิ้นอายุไขลง ก็จะปฏิสนธิเป็นอรูปพรหมอีก ด้วยอำนาจของอรูปฌาน แล้วก็ต้องดำเนินวนเวียนไปอย่างนี้ ยาวนานจนเกือบหาที่สุดไม่ได้ จนกว่าอำนาจของฌานจะเสื่อมลงหรือเกิดความเบื่อหน่าย ที่จะทำอรูปฌานต่อไป ภัยแห่งวัฏสงสารนี้ยังเป็นเหตุให้ ผู้ที่ไปเกิดเป็นอรูปพรหมขาดโอกาสในการที่จะศึกษาธรรมะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เว้นเสียแต่ว่า บุคคลผู้เกิดเป็นอรูปพรหมนั้นเป็นพระอริยบุคคลแล้ว หากแต่ถ้าเป็นปุถุชนเจริญในอรูปฌาน แล้วได้ไปเกิดเป็นอรูปพรหม ก็จะอยู่ในสภาพนั้นยาวนานวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร แม้ว่าจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วหลายพระองค์ก็ตาม โยมศิลป์ทราบหรือไม่ว่าในอรูปฌานสี่นั้นไม่ได้มีบัญญัติเป็นอารมณ์เพียงอย่างเดียว อ้าว มีอย่างอื่นด้วยหรือครับ นิมนต์พระอาจารย์ชี้แนะด้วยเถิดครับ ในรูปฌานห้า มีบัญญัติเป็นอารมณ์ในทั้งห้าฌาน แต่ในอรูปฌานสี่นั้นบ้างมีบัญญัติเป็นอารมณ์ บ้างมีปรมัตถ์เป็นอารมณ์ แจกแจงได้ดังนี้ อรูปฌานที่หนึ่ง อากาสานัญจายตนะฌาน มีบัญญัติเป็นอารมณ์คือกสินุขาติมากาศบัญญัติ อรูปฌานที่สอง วิญญาณัญจายตนะฌาน มีปรมัตถ์เป็นอารมณ์ คืออากาสานัญจายตนะฌานจิต อรูปฌานที่สาม อากินจัญญายตนะฌานมีบัญญัติเป็นอารมณ์คือนัตถิภาวะบัญญัติ อรูปฌานที่สี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน มีปรมัตถ์เป็นอารมณ์ คืออากินจัญญายตนะฌานจิต อ๋ออย่างนี้นี่เองมีบัญญัติเป็นอารมณ์สองมีปรมัตถ์คือจิตเป็นอารมณ์สอง ถูกแล้วโยมศิลป์และนั่นคือโครงสร้างของอารมณ์ที่ใช้ในฌานจิตทั้งเก้าลำดับ ที่พระอาจารย์เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าการที่จะทำให้จิตสงบปราณีตขึ้นนั้น แม้ว่าอารมณ์ที่ใช้ทำกรรมฐาน เป็นสภาวะแห่งความว่าง ก็ยังมีตัวไปรับรู้ความว่างนั้นอยู่ จะให้ปราณีตขึ้นไปอีกก็ต้องเพิกเอาตัวรับรู้นั้นออกไปด้วย แบบนี้หมายความเช่นไรครับ โยมเห็นแต่เพิกเอาอารมณ์ที่รับรู้ออกไปเพียงอย่างเดียว ธรรมชาติของจิตคือการรู้อารมณ์คำว่าเพิกเอาตัวรับรู้ออกก็คือการเพิกเอาอารมณ์ที่จิตจะไปรับรู้ออกนั่นแหละ เป็นสิ่งเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกัน เมื่อเพิกเอาอารมณ์ที่จิตจะไปรับรู้ออกเสียแล้ว ก็ไม่มีสิ่งที่จิตจะต้องไปรู้ นั่นจึงเท่ากับว่าเป็นการเพิกเอาตัวรู้ออกไปด้วย อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ครับ แล้วอรูปาวจรกิริยาล่ะครับเป็นจิตที่มีสภาวะเป็นแบบไหน อรูปาวจรกิริยาก็คือจิตขณะทำอรูปฌานของพระอรหันต์ แต่ไม่มีอรูปาวจรวิบากในกรณีนี้เพราะเป็นจิตที่เป็นกิริยาจิตของพระอรหันต์จึงไม่มีวิบากใช่ไหมครับ ถูกต้องโยมศิลป์แม้เป็นฌานจิตก็ไม่มีวิบาก ไม่ได้ทำให้ท่านไปเกิดเป็นอรูปพรหมได้ พระอาจารย์ครับโยมยังสงสัยอีกอย่างหนึ่ง โยมทราบว่าผู้ที่ได้ไปเกิดเป็นอรูปพรหมนั้นหากเป็นพระอริยบุคคลในขั้นต้นแล้วคือได้แก่พระโสดาบันเป็นอย่างน้อย ก็จะสามารถไปทำวิปัสสนาต่อได้ในชั้นอรูปพรหม แต่ถ้าเป็นปุถุชนทั่วไปผู้สำเร็จอรูปฌาน ได้ไปเกิดในชั้นอรูปพรหมแล้ว ไม่สามารถเจริญวิปัสสนาต่อได้เพราะไม่มีรูปขันธ์ เนื่องจากการเจริญวิปัสสนา จะต้องอาศัยองค์ประกอบของทั้งรูปและนาม มาพิจารณาตามหลักไตรลักษณ์ กรณีของปุถุชนผู้ไปเกิดในอรูปพรหม ทำวิปัสสนาไม่ได้นั้นโยมไม่สงสัยครับ แต่สงสัยว่ากรณีของพระอริยบุคคลอันได้แก่พระโสดาบันเป็นอย่างน้อยที่ไปเกิดเป็นอรูปพรหมท่านเจริญวิปัสสนาต่อได้อย่างไรในเมื่อท่านเองก็ไม่มีรูปขันธ์เช่นกัน ถามได้ดีมากโยมศิลป์ ในกรณีที่บุคคลผู้ไปเกิดในชั้นอรูปพรหมเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้น คือได้แก่พระโสดาบันเป็นต้นไป จนถึงพระอนาคามี นั่นหมายความว่าท่านได้บรรลุมรรคแรกคือการเข้าถึงการประชุมขององค์มรรคมีองค์8อย่างน้อยหนึ่งครั้ง และได้รับพระนิพพานเป็นอารมณ์ไปแล้ว การจะไปถึงจุดนั้นได้ เท่ากับว่าท่านต้องบรรลุญาณทั้ง16ขั้นของวิปัสสนาญาณแล้ว การบรรลุวิปัสสนาญาณที่แท้จริง นับตั้งแต่อุทยัพพยญาณ คือการเห็นรูปและนามเกิดและดับไป ตามกฎไตรลักษณ์เป็นปัจจุบันขณะในเบื้องหน้า และนั่นเท่ากับว่าพระอริยบุคคลเหล่านั้น ท่านได้ผ่านญาณขั้นต้นมาแล้ว อันได้แก่ นามรูปปริเฉทญาณ คือความรู้แจ้งในการแยกรูปนามออกจากกันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อท่านไปเกิดเป็นอรูปพรหม หากเจริญวิปัสสนาต่อ จึงไม่จำเป็นจะต้องอาศัยการแยกรูปและนามอีก หรือนำเอารูปขันธ์มาพิจารณาอีกต่อไป ท่านจะเริ่มต้นที่ญาณสี่ในมรรครอบที่สองเป็นต้นไป กล่าวคือสมมุติว่าบุคคลนั้นเป็นพระโสดาบัน ท่านผ่านโสดาปัตติมรรคในรอบแรกมาแล้ว เมื่อจะเจริญวิปัสสนาต่อเพื่อเข้าสู่สกิทาคามิมรรคในภูมิของอรูปพรหม ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปเริ่มต้นที่ญาณหนึ่งใหม่ แต่เริ่มที่ญาณที่สี่คืออุทยัพพยญาณเป็นต้นไป จึงไม่จำเป็นจะต้องอาศัยรูปขันธ์ในการเจริญวิปัสสนาเพื่อเข้าถึงมรรคในรอบที่สอง นั่นหมายความว่าท่านรู้แจ้งแล้วในการเกิดและดับของรูปขันธ์ในมรรคชั้นต้น พอมาเจริญวิปัสสนาเพื่อเข้าสู่มรรคในรอบที่สอง จึงพิจารณาแค่นามขันธ์เพียงอย่างเดียวได้ เช่นนั้นใช่ไหมครับพระอาจารย์ ถูกต้องแล้วโยมศิลป์และนั่นจึงเป็นคำตอบว่าเหตุใดพระอริยบุคคลชั้นต้นผู้ไปเกิดในภูมิของอรูปพรหมจึงยังสามารถเจริญวิปัสสนาต่อได้ แม้ไม่มีรูปขันธ์ให้พิจารณา สาธุ เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ เอาละโยมศิลป์ทีนี้โยมก็ได้ทราบถึงสภาวะของฌานจิตทั้ง9ลำดับแล้ว แบ่งออกเป็นรูปาวจรจิต15อรูปาวจรจิต12อันได้แก่ รูปาวจรกุศลจิตในรูปฌานที่1ถึง5รูปาวจรวิปากจิตในรูปฌานที่1ถึง5รูปาวจรกิริยาจิตในรูปฌานที่1ถึง5 อรูปาวจรกุศลจิตในอรูปฌานที่1ถึง4อรูปาวจรวิปากจิตในอรูปฌานที่1ถึง4อรูปาวจรกิริยาจิตในอรูปฌานที่1ถึง4แต่โยมทราบหรือไม่ว่า จิตทั้ง27ดวงนี้มีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าอะไร ชายหนุ่มแอบหันไปมองผังดวงจิตแล้วจึงหันกลับมาตอบพระอาจารย์ว่า เรียกว่ามหคตจิต27ครับ เก่งมากโยมศิลป์ถ้าเช่นนั้นโยมคงรู้ความหมายของคำว่ามหคตจิตแล้วใช่ไหม เฮ้ไม่ทราบหรอกครับ โยมแอบดูจากผังดวงจิตมาตอบพระอาจารย์เมื่อครู่นี้เองครับ แล้วกัน อาตมาก็นึกว่าโยมจะทราบความหมายเป็นอย่างดี จึงได้ตอบอย่างมั่นใจและรวดเร็วเช่นนั้น หามิได้ครับ โยมก็มีความอยากได้ใคร่รู้ในสิ่งที่พระอาจารย์ถาม จึงพยายามขวนขวายหาคำตอบจากสิ่งใกล้ตัว แม้โยมจะตอบถูกแต่ก็ไม่ทราบความหมายครับฉะนั้นนิมนต์พระอาจารย์ได้โปรดเมตตาชี้แนะด้วยเถิดครับ เหตุที่ได้ชื่อว่ามหคตจิต หรือจิตที่มีความยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในด้านกำลังของสมาธิมีอยู่3ประการด้วยกันดังนี้ 1. มีกำลังแนบแน่นกับอารมณ์และสามารถข่มกิเลสนิวรณ์เป็นวิกขัมภนประหารได้ ในข้อนี้หากเปรียบเทียบกับบุคคลทั่วไปที่ยังเข้าไม่ถึงฌานจิตแล้ว จิตจะไม่สามารถแนบแน่นกับอารมณ์ได้ เพียงแต่เข้าไปรู้อารมณ์อยู่ชั่วครู่เท่านั้น อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นหรือยาวก็แล้วแต่ปัจจัย แต่จิตไม่สามารถเข้าไปแนบแน่นกับอารมณ์ที่รู้อยู่ได้ ถึงขั้นระดับฌาน ในบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ฌาน จิตจะแนบแน่นกับอารมณ์ได้มากที่สุด คือขั้นอุปจารสมาธิ ไม่ถึงขั้นอัปปนาสมาธิ แต่บุคคลผู้เข้าถึงฌานจิต หรือได้มหคตจิต จิตจะแนบแน่นอยู่กับอารมณ์เดียว และมีกำลังมากพอที่จะข่มกิเลสนิวรณ์เป็นวิกขัมภนประหารคือมีอำนาจกดทับกิเลสนิวรณ์ต่างๆไว้ชั่วคราวได้ 2. สามารถเข้าฌานสมาบัติที่มีชวนะจิตเกิดมากมายนับไม่ถ้วนได้ ถ้าเปรียบเทียบกับบุคคลทั่วไปที่มีแต่กามาวจรจิต ก็จะมีชวนะเพียงแค่7ขณะเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเป็นบุคคลที่ได้มหคตจิต จะตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว และมีชวนะเกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วน ในหนึ่งเสี้ยววินาทีที่จิตเกิดขึ้นล้านล้านขณะ และต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ จนกว่าวิถีแห่งฌานจิตจะสิ้นสุดลง บางครั้งเป็นหลายชั่วโมง บางครั้งเป็นวัน ซึ่งรวมแล้วจำนวนชวนะก็มากมายเกินกว่าจะนับได้ 3. สามารถนำเกิดเป็นพรหมที่มีอายุยืนยาวมากๆได้ ด้วยกำลังของฌานที่บุคคลนั้นได้ จะนำบุคคลผู้นั้นไปเกิดในพรหมภูมิ อันเป็นภูมิที่มีสัตว์มีอายุยืนยาวมาก เช่นในชั้นปาริสัชชาพรหม มีอายุยืนยาว1/3ของมหากัป ชั้นปุโรหิตา มีอายุยืนยาวครึ่งมหากัป ชั้นมหาพรหมมีอายุเต็มหนึ่งมหากัป จนสูงสุดชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหม มีอายุมากถึง 84,000 มหากัป เรียกได้ว่า จักรวาลเกิดขึ้นและแตกดับไป ทั้งหมด 84,000 รอบแล้ว จึงจะหมดอายุไขลงหนึ่งรอบ ด้วยเหตุผล3ประการนี้ อรูปาวจรจิตและรูปาวจรจิตรวมกัน จึงเรียกว่ามหคตจิต ตรงนี้มีข้อสังเกต จากเหตุผลข้อที่2ในโยมศิลป์ คือบุคคลที่เข้าฌานได้ หากกำลังอยู่ในสมาบัติ หรืออยู่ในฌาน จิตจะแนบแน่นกับอารมณ์เพียงอารมณ์เดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นปฏิภาคนิมิตของฌานนั้น และมีชวนะจิตเกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วน ฌานจิตนี้เกิดขึ้นที่มโนทวารเพียงอย่างเดียว เพื่อเสพอารมณ์ต่อเนื่องยาวนานเป็นอารมณ์เดียว ในขณะนั้น จิตจึงไม่สามารถไปเกิดที่ทวารอื่นๆได้เลย พระอาจารย์ครับ แล้วความยาวของชวนะที่เกิดต่อเนื่องกันในฌานจิตนี้ จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนครับ หรือยาวได้มากสุดเป็นเวลาเท่าไหร่ หากเป็นบุคคลที่ทำวสีมาอย่างแคล่วคล่อง เมื่อเข้าฌาน ก็จะอธิษฐานเวลาที่จะเข้าเอาไว้ ซึ่งทำได้มากสุดนานที่สุดไม่เกิน7 วัน เพราะอาหารมื้อสุดท้ายที่กินเข้าไปก่อนที่จะเข้าฌาน จะสามารถหล่อเลี้ยงร่างกายได้แค่7 วัน มากกว่านั้นร่างกายจะขาดสารอาหารจนตาย ฉะนั้นถ้าคำนวณเป็นเวลาอย่างที่เราเข้าใจ ก็ได้นานสุดแค่7 วัน แต่ถ้าจะนับเอาจำนวนชวนะ ที่เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่ในฌานก็มากมายจนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวแหละโยม ฉะนั้นตอนที่กำลังเข้าฌานอยู่ บุคคลผู้นั้นก็จะไม่ได้ยิน ไม่ได้รู้กลิ่น ไม่รู้รส ไม่รับรู้ถึงสัมผัสต่างๆทางปัญจทวารเลย ตลอดเวลาที่เข้าฌาน จนกว่าอำนาจของฌานจะสิ้นสุดลง หรือจนกว่าวิถีแห่งฌานจิตจะสิ้นสุดลง แล้วกลับสู่ภวังคจิตใช่ไหมครับ ถูกต้องโยมศิลป์ หลังจากชวนะดวงแรกเมื่อฌานจิตเกิดขึ้น ก็จะต่อเนื่องยาวนานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นสุดฌานวิถี แล้วจิตก็จะกลับสู่ภวังค์อีกครั้ง ถ้าเช่นนั้นคนที่ออกมาพูดว่าตนเองได้ฌานสมาบัติแล้ว แต่ยังได้ยินเสียงโน้นเสียงนี้ ยังได้กลิ่นคล้ายๆดอกไม้ทิพย์ลอยมา หรือยังรู้สึกถึงความร้อนความเย็นที่ผิวหนังอยู่ ก็แปลว่ายังเข้าไม่ถึงฌานจริงๆนะสิครับ ถูกต้อง ถ้าจิตแนบแน่นเป็นอารมณ์เดียวแล้ว ก็จะเป็นอย่างข้างต้นที่อาตมาอธิบายไว้ คือจิตไม่สามารถไปใช้วัตถุอันอื่นทางปัญจทวาร เป็นที่เกิดขึ้นเพื่อรับอารมณ์อื่นได้เลย จะรับอารมณ์ซึ่งเป็นอารมณ์ของฌานที่มโนทวารได้ที่เดียวเท่านั้น ในยุคนี้มีบุคคลออกมาแอบอ้างตนเอง ว่าสำเร็จคุณวิเศษอย่างนู้นอย่างนี้มากมายเหลือเกินครับ โดยเฉพาะเรื่องฌานสมาบัตินี่ บางคนบอกว่าการเข้าฌานเป็นเรื่องง่ายๆ นึกจะเข้าฌานสี่ก็เข้าได้เดี๋ยวนั้น แต่ปรากฏว่าเข้าไปแล้วก็ยังได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วๆ หรือบอกว่าขณะที่ตัวเองกำลังทรงฌานอยู่ ก็ทำกิจอย่างอื่นอย่างโน้นอย่างนี้ไปด้วย นี่ถ้าได้มาฟังสิ่งที่พระอาจารย์อธิบาย ก็จะทราบได้เลยว่าตนเองไม่ได้เข้าใกล้ฌานแต่อย่างใด คงเป็นแค่ขณิกะสมาธิที่เกิดขึ้น เป็นขณะสั้นๆติดๆกันเท่านั้นเอง น่าสงสารคนที่เข้าใจผิด คิดว่าตนเองเข้าถึงคุณวิเศษ โดยที่ไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์ ที่มีปรากฏไว้ในปรมัตถธรรมให้ดีเสียก่อน อุปมาก็เหมือน การหมุนเกลียวสลัก หรือการพยายามจะคลายน็อตออก หากแต่ไม่รู้ว่าทางไหนคือรัดให้แน่น ทางไหนคือคลายให้หลวม เมื่อหมุนไปผิดทาง ก็มีแต่ความบีบคั้น เสียดสีและเสียหาย แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ทางธรรมแต่อย่างใด คนที่เข้าใจว่าตนเอง ถึงคุณวิเศษในเรื่องของฌานสมาบัติแล้ว แต่ไม่ได้เข้าถึงได้จริง แล้วก็เอาคุณวิเศษนั้นไปอวดอ้าง ไปช่วยเหลือผู้อื่น ก็เปรียบเสมือนคนที่เข้าใจว่ายาพิษเป็นยารักษาโรค หยิบยื่นเอาส่วนผสมที่ผิดๆไปช่วยเหลือคนอื่นอีกต่อหนึ่ง เลยพากันเห็นผิดเป็นจำนวนมาก เป็นเรื่องอันตรายมากนะโยม การที่จะลงมือปฏิบัติธรรม ให้เกิดผลแต่ไม่ศึกษาให้ดีเสียก่อน เพราะมันจะเป็นโทษกับตัวผู้ปฏิบัติเอง และเป็นโทษกับผู้อื่นได้ด้วย ขอรับพระอาจารย์ โยมจะจดจำสิ่งที่พระอาจารย์สอนไว้ เพื่อไปบอกกับญาติมิตรใกล้ตัว ให้พวกเขาเหล่านั้นห่างไกลจากโทษที่จะเกิดขึ้น จากการไม่ศึกษาในปรมัตถธรรมให้ดีเสียก่อน การที่โยมจะให้ธรรมทานแก่ใครนั้น หรือจะบอกกล่าวธรรมะกับผู้ใด ก็ขอให้โยมใส่ใจ คำนึงถึงศรัทธาของคนผู้นั้นด้วย จงให้ด้วยความมีเมตตา หากโยมทราบดีอยู่แล้วว่า บุคคลผู้นั้นมิได้มีศรัทธา ในการที่จะสดับรับฟังธรรมะที่เป็นปรมัตถ์ เขาเหล่านั้นอาจเกิดการผลักไสอารมณ์ แล้วจบลงด้วยโทสะ นอกจากไม่เชื่อแล้ว อาจตำหนิโยมเอาได้ โยมก็ต้องรู้จักเลี่ยง แล้ววางอุเบกขาเสีย เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะทำปัจจัยมา เพื่อได้สดับรับฟังธรรมะที่ถูกต้อง อันแสดงไว้แล้วด้วยดี ฉะนั้นจึงขอให้โยมพิจารณา ขอรับพระอาจารย์ สาธุ โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต บทที่ 1 จิตตปรมัตถ์ในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ